ฮัลโหล ตอนนี้อยู่กับ เที่ยงคืน เกมเที่ยงคืนสิบห้านาที เอ้ยยี่สิบห้านาที เที่ยงคืนยี่สิบห้านาที ผมไว้ชาแนล ไปเข้าเกมเลย ไม่ต้องสนทนาอะไรมาก ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู ครับ ทำเสียง ทำเสียงไม่ได้ผู้หญิง ทำเสียงไม่ได้ ใครวะ ต้องพูดอย่างนี้ ไม่ทราบว่าใครวะ เจอตัวดิ มืดมาก มองเห็นเลย ไม่มองแล้ว สงสัยเราหูฝาดไปมั้ง หูฝาด เก็บงานแล้วเข้านอนดีกว่า ไป เก็บงานเข้านอน โอ้ย เก็บไม่ได้ อ้าว ใครวะ ใครวะ ใครโทรมา ใครโทรมา คือว่า ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่ตอบ ใครยืนกลับวะ ฮ่า ฮะ โห ยืนกลับชัดเจน แปลกจัง ทำไมฉันรู้สึกเหมือนกำลังถูกใครบางคนจ้องมองอยู่นะ โอ้เหี้ย เอา คออะ คอยังหนาวไม่เมื่อยเหรอวะน่ะ ใครวะ เจน อะไรเจน เจนยาทิพย์เหรอ ขอโทษนะคะ จำผิดห้องหรือเปล่า เอ้ย ขอโทษนะวะ จำผิดห้องหรือเปล่าวะ นี่ไม่มีคนชื่อเจนว่ะ อืม เข้าได้อะ ยืน อะไร เจน เจนพี่เหรอ ไปหาคนอวดผีดิวะ ก็บอกแล้วไง บอกไงว่า บอกไง ว่าที่นี่ไม่มีคนชื่อเจน ไอเด็กไป โอ้ ต้องใช้คำรุนแรง อะไรหนาวะ โอ้โห โทษที โทษทีดังเวกเป็ด ไม่ตั้งใจ นี่มันบ้าอะไรเนี่ย ฉันคิดว่าฉันต้องโทรเรียกตำรวจแล้วล่ะ โทรศัพท์หายโทรศัพท์หายไหน เผลอวางไว้ตรงไหนกันเนี่ยกันนะ เฮ้ย เหนื่อยใจจริง จะ เสียงหายไหนอ่ะ เสียงเสียงหยุดไปไหนเสียงหยุดไปแล้ว ตุ๊กตา ว่าแต่ เสียงมันมาจากทางไหนกันนะ เออกูอยากรู้เหมือนกัน จะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวถ่ายถ่าย ไฟมันเป็นอะไรวะ ไฟห้องฉันเป็นบ้าอะไรเนี่ยบ้าอะไรไปหมด จะเมื่อกี้เนี่ย แล้วใครแดกใครแดกกระเป๋าเนี่ย โอ้โหไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องนี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย ต้องการอะไรจากฉัน โอ้โอ้รู้แล้วต้องการอะไร เฮ้ยมึงต้องการว่าอนามัยเหรอ เปิดประตูประตูมัน อะไรเนี่ย ทำไมเปิดประตูไม่ได้ ยืนเชอหุ่น ไอเสียงอะไรแตก ไอ้ ไอ้ โอ้โอ้โหตกใจ ดูหน่อยโอ้โหเลือดพุ่ง เลือดพุ่งอ่า วันนี้เรา จะห้องน้ำห้องน้ำน้ำแดง โอ้โหแฟบจากไหน โอ้ตกใจ เสียงกับน้ำแฟบ เสียงเงียบคนแฟบ น่ากลัวมาก โอ้ยอ่ะ อี เธอมาจากไหนวะห้องน้ำเหรอ เจนเจน แกเป็นใครแกเป็นใคร ต้องการอะไร แกต้องการอะไรจากฉัน จุดจุดจุด มึงจุดให้กูดิแก โอ้โหตั้งเรียบร้อย โอ้โหเป็นไร ตุ๊กตาเป็นไร ไอ้โอ้โหมีโน้ต ฉันขอโทษฉันไม่ตั้งใจ ฉันเสียใจฉันจะไปหาเธอหาพี่หงาไม่ต้องมา ไปดูโอ้โหแม่งมาหากูเลย จุดจุดจุด อืม ทำไงต่อผูกคอตายอ่ะ รถผูกคอตายแม่งเลยรถผูกคอตายแม่งเลย รถผูกคอตายแม่งเลยเอาเฮ้ยเออยังผูกคอตายในทันฉันและเธอจะรักและอยู่ด้วยกันตลอดไป Bad Ending to X X X กับโอ้โห คืนมาก จบคลิปแล้วครับ